ผมมั่นใจน้องๆนะครับว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกคนแดกข้าวไม่ค่อยอิ่มไม่อร่อยกันแน่ๆแต่ว่าคนไหนที่จะดูนะครับกินข้าวอิ่มให้อร่อยก่อนนะครับก่อนที่เราจะมาดูกันนะครับทุกคนวันนี้นะครับเรามาดูกลุ่มที่มีชื่อว่า The Cursed Food Posting นะครับทุกอย่างที่อยู่ในรูปนี้มันจะแบบว่า เฮีย ใช่ครับมาดูกันดีกว่าทำไมนักเก็ตนี้มันถึงไม่ถูกปรุงสุกบนแมคโดนัลล์เรื่องนี้เกิดที่มาเลเซียโอ้โหโอ้
Medium rare
ผมไม่อยากเห็นมันเลย
Medium rare ไม่มีฝรั่งพิมพ์เหมือนกัน
Yes a medium
Medium rare
นั่นนั่นจริงๆมันคือเนื้อที่อยู่ใน <laughs> นักเก็ตนั่นนะ The design very loser ก็เลย
Medium rare
peanut butter เนยถั่วพร้อมกับหอมแซนด์วิชทำให้นายเจ๋งขึ้น
หัวหอม มันจะรสชาติเป็นยังไงวะ
แซนด์วิชเนยถั่วแล้วก็ใส่หอมไปด้วยอย่างนั้นเหรอ
รสชาติมันจะเป็นยังไงวะ คิดไม่ออกจริงๆนะ
ผมรู้สึกว่าผมไม่อยากจะนั่นเลยนะเรามาอ่านคอมเมนต์กันดีกว่าครับผมกินสิ่งนี้มันสุดยอดมากเลยนะมันเหมือนว่าทำจากอะไรผมอยากให้คุณลองดูนะน่าจะดีเนยถั่วมันเป็นอะไรที่แม่งโคตรฟันปลอมเนยถั่วและแซนด์วิชเหมือนฟันปลอม
อืม เออว่ะ เออเหมือนจริงเออว่ะเพิ่งเห็นเพิ่งสังเกต
เออเหมือนจริง เพื่อนของผมได้ทำการหยิบสเต็กออกมาจาก pocket ของเขาผมชอบวิธีการใส่ไว้
เออ
<laughs> นี่คือ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ คุณที่เมื่อคุณต้องไปทำงานตอนเช้า
อ๋อ อ่ะอ่ะครับ pocket ด้วย
รีบทำไง เออ pocket pocket เลยแบบรีบทำไงเหมือนมันจะมี
ไอ้เหี้ ย
pocket sandwich อยู่ไหมทุกคนผมจะอธิบายก่อนคือฝรั่งเนี่ยฝรั่งหรือว่าคนไทยบางคนเนี่ยเขาจะมีคำว่า pocket sandwich ไว้มันจะเป็นแบบ
อือฮึ
เหมือนพวกอาหารอันเล็กๆที่ใส่กระเป๋าได้หรือแบบจับยัดใส่กระเป๋าได้แล้วก็เอาสับยัดใส่ซองอ่ะแล้วก็เอามากินตอนกลางวันกินตอนเช้าอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อ เหมือนเป็นของว่างขนมขบเคี้ยวแต่อันนี้มันเอาสเต็กมา
เออเหมือนเป็นขนมของว่าง เฮ้ยเสร็จเอาสเต็กมาใส่ซึ่ง
โอเค
ไม่ค่อยมันไม่มีใครทำกันอ่ะ
มันไม่ใช่อาหารว่างอันนี้มันคืออาหารหลัก
เนี่ยผมให้ทุกคนดูก่อนอะ pocket sandwich อะจริงๆประเทศไทยมันก็มีขายด้วยทุกคน pocket sandwich เนี่ยคือมันจะเป็นแบบแซนด์วิชอันเล็กๆเลยที่แบบอย่างเงี้ยื
อ ม
เอาไว้ใส่กันเออเกี่ยวไว้กินอะไรอย่างเงี้ยเออ
ของว่างแต่นี่มันเอาอาหารจานหลักใส่
ของว่าง ไอติมข้าว
<coughs> ไฮยา
อ่านคอมเมนต์กันดีกว่าครับ rice cream ไอติมข้าวเว้นในที่มันเป็นข้าวที่มันเป็นข้าวผัดนะน่าจะอร่อย
สตันฟู้ด อืม ใช่เห็นป่ะเห็นป่ะคิดเหมือนกันเลย
ข้าวผัดน่าจะอร่อยเอาจริง
รู้สึกว่าข้าวผัดมันดูน่ากินนะเออ
แต่ข้าวเปล่านี่ไม่เอา
ข้าวเปล่ามันดูไม่ไหวมั้ง
นี่ข้าวผัดมันดูน่าอร่อยจริงๆนะผมรู้ว่าอีคนอินโดนีเซียบางกลุ่มกินเจ้าสิ่งนี้ด้วยนะจะบอกให้จริงเหรอ
อืม
ผมไม่เคยกินอ่ะ
มากกว่าอีอ่ะ
มันมันเอาของหวานที่เป็นโดนัทใส่กับของที่โคตรคาวอย่างชีสแล้วก็เนื้อเยิ้มๆผมรู้สึกว่ามันมันไม่เข้ากันของคาวของหวานมันควรจะแยกกันไหม
ใช่แล้วมันใส่ไอไอเม็ดเม็ดด้วยเห็นไหมคิดภาพมันกินกับเนื้อมันก็คงจะแบบ
ผมคิดไม่ออกแล้วผมก็ไม่อยากจะคิดด้วยเอาเรามาอ่านกันดีกว่าครับแต่มันอาจจะไม่ไม่ดีต่อสุขภาพของคุณเท่าไหร่เจ้าสิ่งนี้มันดูถูกต้องแล้วมันก็ดูผิดในเวลาเดียวกัน
จริง มันก็เป็นแป้งนะเบอร์เกอร์อะถูกป่ะมันเป็นแป้งไงทั้งสองฝั่งอ่ะแต่อันนี้มันหวานนะมัน
แต่มันหวานอะ นั่นดิ แม่งเอ้ย truck driver คนขับรถ truck ได้ทำการโยนเจ้า <laughs> ขวดน้ำมะนาวออกจาก window <laughs> ออกจากหน้าต่างรถผมตอนนี้ผมก็เลยได้กินเจ้าน้ำมะนาวของเขาดู
ไม่ใช่ มันไม่ใช่ โอ้ยชิคโอ้
ไอ้ คน
ย
คนขับรถ truck เอาน้ำมะนาวโยนจากรถแต่ไอ้นี่มันไม่ใช่น้ำมะนาว
ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้นั่นมันลอยมาเลยอะที่แบบมันมีข่าวตอนเนี้ยแบบโอ้
เอาชีสไปกด
ชีส
ชีส เออ
Just a little bit. And then an ice cream scoop, because we want to keep the perfect rectangle in
Just
เขาไอศกรีมสกูเขาบอกว่าเขากำลังจะไอพวกนี้มันคือของทอดๆเว้ยและข้างล่างเหมือนว่าจะเป็นเป็นแบบว่าเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งผมขอไปดูก่อนเป็นพวกแป้งอ๋อไข่แล้วก็
the center.
โอ้โฮไข่
แป้ง
แป้ง
ไข่แป้งแล้วก็เป็นพวกผักเนี่ยเหมือนว่าทำเป็นคล้ายๆกับพวกคาโบนาร่าแล้วก็ใส่กรอบๆไปแล้วข้างบนนี้รู้สึกว่าเขาจะทาไปด้วยทูน่า
โอ้โฮโอ้โฮ อือ เห็นตอนจบแล้ว
Lunch. We want to keep this on there.
แล้ว เขาก็อุ่น
It helps bind. I'm gonna
แล้วมาดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
here we Wow, this is looking so amazing.
ว้าว มันดู Amazing
So now
อืม
มากเลยนะครับ
a little potato, tuna,
มันจะเลี่ยนแบบ
yum, yum
ยำยำ
casserole right in my dish.
โอ้อ่านคอมเมนต์กันดีกว่าครับสุดยอดเลยโดริโทสมันฝรั่งปลอมกับทูน่าแล้วก็ไก่กระป๋องแล้วก็ชีสโอ้นี่มันจะอร่อยแล้วก็สุขภาพดีแค่ไหนเนี่ยแต่ว่ากูไม่แดกแน่ๆจากพี่เบส
อืม
เอาล่ะพี่แทมี่เพจนี้ไม่ควรเอาอะไรที่มันน่ารังเกียจขนาดนี้มาลงในเพจอาหารนะเนี่ยอยากจะอ้วกกับสิ่งนี้ผมว่าบางทีมันก็มันก็ดูไม่น่าอ้วกนะบางทีบางคนก็คิดว่ามันอร่อยนะเพราะว่ามันมีชีส
แต่คิดว่ามันจะมันหรือเปล่า เพราะว่า เพราะว่าแบบมันเป็นแท่งขนาดนั้นน่ะ แล้วแบบโด Dori Doritos อะ
ผมไม่ชอบอาหารขยะเลยแต่มันก็ผมว่ามันอ้วนมากเลยนะคือแบบ
เออ แล้ว Doritos อีกอะ แล้วแบบแม่งเป็นชีสกับชีสอะ มัน โอ้โฮ
กอร์ดอน กอร์ดอนแรมซี่มัน what the fuck
เออ โอ้ ใช่เลยอะ ใช่เลยอะ ไอ้เหี้ย
กูชอบกอร์ดอนก่อน
หน้ากูตอนเห็นคือแบบนี้เลยอะ กูว่าอย่าเลยอันเนี้ย
เขากำลังทำอาหารอยู่ครับเอาละเดี๋ยวมาทำอาหารกันดีกว่าอันดับแรกเราจะเป็นที่ต้องล้างมือก่อน ไม่คอม เอาละเราล้างมือกันเสร็จแล้วทำอาหารกันเลยครับ นี่เลยก่อนอื่นเปิดตู้เย็นตู้เย็นพ่อมเปิดอย่างนี้เหรอ
เฮ้ย ตู้เย็น
โอ้เย่ ถึงเวลาทำอาหารกันแล้ว นี่แหละโอเคเช็ดมือกันนิดนึงได้หนู อ่าได้อาหารมาละเปิดน้ำแป๊บ
เหี้ย
ล้าง
ห้องน้ำแม่งไม่เหลือความสะอาดอยู่แล้ว เอ๊ย ไม่ใช่ห้องน้ำ
อ่า
ห้องครัว
ตอนนี้กูจะใส่ผงเข้าไปกรรไกรคนแม่งเลยสัตว์
โอ้โฮ
คนไปให้มันเจ๋งๆ
ช้อนก็มีจาน
เอาละ แกะมันออกมาเนื้อไก่โง่ๆพวกนี้แล้วกูจะเอาสันในไก่ใส่เข้าไป ใส่ ใส่อีก
เวอร์ว่ะ
เย้ใส่แบบ นี้แหละสันในไก่
I ain't gonna lie, we about to let
สุดอร่อย ผมจะใส่ซอสนี่เข้าไปด้วยเพื่อทำเป็นน้ำจิ้มสูตรเด็ด
Right here.
เอาละ
Nashville hot, man.
ไก่นี่อร่อยแน่นอน
Straight from Walmart.
ใส่น้ำจิ้มสูตรเด็ดอย่างนี้เข้าไป
อร่อยแน่นอน
Oh, yeah.
เอาเย่ตอนนี้ไก่ของผมมันได้ที่แล้วล่ะ ถึงเวลาที่ผมต้องเอามันไปทอด เปิดกระทะแป๊บ
เย้ โอ้โฮ โอ้โฮ สะอาดสุด ๆ
โอเคโย่เจ้าไก่น้อยถึงเวลาที่แกต้องโดนทอดแล้วล่ะ
Come back.
โอ้โฮ
เอาล่ะชุบแป้งแล้วก็จุ่มอ่าเตรียมทอด
For your Nashville hot season, we got brown.
เหี้ย
โอเคตอนนี้ก็ถูกทอดออกมาเสร็จแล้วทุกคนนี่เป็นไงป่ะไก่ของผมพร้อมกับขนมปังสดน่าอร่อยทาเนย
โอ้โฮ
ใส่
ว่ะ
นี่เบอร์เกอร์ไก่ทอดสุดอร่อยของผม อ่าจิ้มกับน้ำจิ้มไก่
It's hard to take a hook.
เย้ดูสิแมงหน้าแดกแค่ไหนหนู
โอ้โฮ
อืมเย้อืมอร่อย Texas Hood sandwich hood hood นี่แบบมันเหมือนแบบเออ
ไอ้ เหี้ยเอ๊ย
hood อะมันไม่ใช่ hood อะแต่มันเป็น hood อะผมอธิบายไม่ถูกอะ hood มันแบบบ้านๆเลยอย่างเงี้ยเท็กซัสอะเออ
อ๋อแบบว่าอาหาร
hood อารมณ์แบบ Assassin's Creed hood อะไรอย่างเงี้ยแบบบ้านๆอ่านเอออารมณ์มานั่นแหละ
อารมณ์แบบอาหารพื้นเมือง เออ เยลลี่
เยลลี่เยล
อา
ลี่ centipede เออมันมันเหมือนนั่นน่ะไอคนมาทำตะขาบอะ
เออ
เออ Human Centipede เออนี่แหละหนังเรื่องนี้แหละทุกคนอย่าไปหาดูแม่งถ้าดูแล้วมันจะมาก
ปาท่องโก๋สเปนนะ
มันต้องโกเออนี่
อ๋อ อันนี้ อ๋อกูรู้แล้ว
Holy shit
กูรู้แล้วอันเนี้ย
เออ
อา แล้วมันก็เอาไปให้นี่ เนียนกริบ
Beraknya gede banget tuh.
<laughs> กินขี้แมว
กินขี้แมว
เด็กเหี้ย มันไม่ใช่ขี้แมวไงบอกชื่ออาหารสิ่งนี้มา
โอ๊ย ไม่ไหว
ดูดีนะเนี่ยปลา fish and shit ปกติมันจะมีแต่ fish and chip
เออ Fish and Chips ปกติเราอะ
fish and shit
โอ้โฮ Fish and Chips นี่คือแบบภาพสวยงามมากเลยนะ แต่แบบอัน นี้
fish and shit
ฮอตดอก
เดี๋ยวฮอทดอกจิ้มเบียร์กินได้ด้วยเหรอวะเพิ่งรู้
โอ้ ไม่น่า work มั้ง <chuckles> เออ ๆ อันนี้ก็ถือว่าเหมาะดี
ผ่าน นี่แหละคืออาหารที่อร่อยที่สุดมาดูสดใหม่มากเลยสดไม่สดก็ดูข้างในสิ
เฮ้ย Food Poison
<laughs> Food poison
<laughs>
วิธีการทอดที่ถูกต้องโดยไม่ให้ติดกระทะ
เฮ้ย เออ ก็ไม่ติดจริง ๆ แหละ
เพราะไม่มีกระทะทอดอะไรทอดเลยไม่ใช่กระทะเลยโอ้
ติดเตา ต้องติดเตาไปเลย
อะไรเนี่ย พายแหกตูดอ๋อทำไมนี่ทำให้ผมนึกถึงนิโกะอะโวคาโดแล้ววะ
โอ้ Shit
<laughs> อ่าดูบิสกิตอันนี้น่าอร่อยจังไม่
อื้อฮือ จุดถ่ายรูปเยอะแยะอะกูว่า
โอเคผมว่าคลิปในวันนี้จะจบแค่นี้ก่อนแล้วนะครับถ้าเกิดชอบอย่าลืมที่จะกดไลค์
ครับผม
subscribe และเป็นกำลังใจในการทำมีมต่อไปด้วยนะครับก็อย่าลืมที่จะกด sub ด้วยนะครับผม
ครับผม
sub ไลค์และคอมเมนต์สำคัญมากๆนะครับโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ
อ่าใครกินข้าวได้ก็คอมเมนต์หน่อยนะ อยากรู้
ไปไปละ bye